สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราแจกสัปดาห์เป็นแสนต่อบินเราให้แน่ๆอยู่แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครบจบในที่เดียวเลยสนใจก็สามารถคลิกลิ้งก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับวันนี้เราจะไปที่ฝรั่งเศสนะเลออาฟลีกเดอร์นะสองนะฮะก็เลออาฟเปิดบ้านเจอดียงนะครับเจ้าบ้านอันดับหนึ่งนะทีมเยือนอันดับสิบแปดแต่ราคาต่อไม่ค่อยแรงนะเจ้าบ้านต่อปปอย <coughs> เสียงไปไหนเสียงหายอีกแล้ว หกเกมหลังล่าสุดดียงชนะสามนะเลออาฟชนะหนึ่งนะ ก็ดียงทีมเยือนไม่ธรรมดา <coughs> แต่ดักคะแนนลียงไม่ดีนะ ผลงานเลออาฟนะคะสิบเกมหลังล่าสุดแพ้สองเกมเอง แล้วก็เสมอไปสี่ชนะสี่ผลงานดูดีอยู่นะครับบวกไปสี่เกมเสมอหนึ่ง เสียไปสี่เกมครึ่งก็ถือว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เลออาฟในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวเองแพ้วาลองเซียนะเสมอสี่ชนะไปห้านะครับผลงานในบ้านก็ ดีอยู่นะแต่อัตราการบวกก็ไม่ได้เยอะมากนะครับบวกไปห้าเกมเสียห้าเกมก็ห้าสิบ ห้าสิบนะ ว่าทำไมต่อไม่ค่อยแรงนะเจ้าบ้านก็ไม่ได้ค่อยบวกเท่าไหร่นะ ส่วนดียงทีมเยือนสิบเกมหลังล่าสุด ทำไมตกอยู่ท้ายตาราง เพิ่งแข่งกันเหรอก็แข่งกัน เดือนห้าเนี่ย สิบเกมหลังล่าสุดนี่มีชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะ ผลงานก็โอเคนะครับสิบเกมหลังล่าสุดบวกไปแล้วสี่เกม เสมอสองเสียสามเกมด้วยซ้ำตัวเลขดีนะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยอดเยือนดีกว่าเจ้าบ้านอ่ะ สิบเกมหลังล่าสุดดีเกมเยือนเกมเยือนชนะสองเสมอสามแพ้ไปห้า ห้าเกมหลังแพ้เกมเดียวช่วงหลังเล่นดีขึ้นเยอะเนาะ รวมแล้วสิบเกมหลังก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่บวกสามเสมอสองเสียไปห้านะแต่ห้าเกมหลังเล่นดีขึ้นเยอะว่ะ <coughs> ดูแล้วชอบทีมเยือนมากกว่าใช่ไหม ราคาก็ปอๆนะบีบให้เจ้าบ้านนะว่ามันต่อไม่แรงอะ ราคาเปิดมาเลยอาร์ปปหนึ่งจุดแปดสองลองได้เต็มนะฮะก็ ทีมเยือนตัวเลขมันดีไป เลออาร์ตัวเลขไม่ค่อยดีนะแต่ดักคะแนนดีนะ ก็อ่ะเอาเป็นว่าเชียร์เลออาร์ก็ได้ครับอยู่อันดับหนึ่งนะเล่นในบ้านด้วยมีเสียงเชียร์ด้วยแล้วก็ต่อไม่แรงปอๆนะครับจัดเลออาร์ในบ้านได้เลย ส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่ฝรั่งเศสดิวิชั่นสองนะครับบอกโดเจอโรเดสนะฮะเจ้าบ้านอันดับสาม ทีมเยือนอันดับสิบหกต่อลูกหนึ่งอะนะเออเนี่ยพอเข้าใจอยู่นะเมื่อกี้อันดับหนึ่งจากสิบแปดต่อปปนะทีมเยือนช่วงหลังเล่นดีนะก็บอกโดผลงานช่วงสามเกมหลังที่เจอกันมาชนะหมดเลยนะครับสามศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะอืมอันนี้บอกโดชนะขาดนะผลงานบอกโดสิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สองเสมอหนึ่งชนะเจ็ดโอ้โห ผลงานดีนะแล้วก็บวกดีด้วยนะครับเสียสองเกม บวกไปแล้วเจ็ดเกมนะนี่ตัวเลขสูงนะบอกโดนะ สิบเกมหลังล่าสุดในบ้าน มีแพ้สองเกมแพ้เลออาร์ฟนี่แหละอันดับหนึ่งนะเสมอสอง ห้าเกมหลังชนะหมดเลยนะสิบเกมหลังล่าสุดบวกไปหกเสียไปสี่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บอกโดก็น่าเชียร์ฟอร์มดี ส่วนทีมเยือนโรเดสนะวาเลรอน ชนะไปสามเกมเสมอสามแพ้ไปสี่เกมนะสิบเกมหลังบวกสี่ เสมอหนึ่งเสียไปสามตัวเลขดีแล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะโรเดสเนี่ยใช้ได้นะทีมเยือน สิบเกมหลังล่าสุดเกมเยือนชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ก็ไม่ได้แย่นะเกมเยือนบวกไปห้าด้วยซ้ำเสมอหนึ่งเสียไปสาม เป็นโรเดสก็ไม่ได้แย่นี่หว่า แต่บอกโดดีกว่าเห็นได้ชัดนะก็เชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะมีครึ่งคุบลูกก่อนนะเดี๋ยวดูกัน บอกโดต่อลูกหนึ่งน้อยสุดแล้วล่ะนะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด แล้วก็ไหลไปลูกควบแล้วนะครับ ก็คู่นี้ถ้าเลือกก็เรียกเชียร์บอกโดดีกว่านะฮะมีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าต่อลูกหนึ่งนี่แหละนะลูกหนึ่งน่าจะมีเป็นอย่างน้อยนะ ผลงานเจอกันมาบอกโดก็ขาดนะครับชนะทุกทุกเกมเลยนะก็เชียร์บอกโดแล้วกันคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยสูงกว่าจัดบอกโดได้เลยทีเด็ดสองคู่นี้ฟุตบอลฝรั่งเศสดิวิชั่นสองชอบตามกันมาได้นะ คู่แรกเลออาฟนะปปในบ้านสวยนะครับเชียร์ได้ส่วนคู่ที่สองบอกโดก็ผลงานดีเจอกันมาก็ดีกว่าเยอะนะครับมีโอกาสเก็บชัยได้สูงมีโอกาสยิงสองลูกด้วยจัดบอกโดได้เลยวันนี้ชอบตามกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ